สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 คู่ คู่แรกแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับนอริชซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดเดี๋ยวพาไปชมผลการแข่งขันของคู่แรกกันครับที่นำมาฝากกันเวสต์แฮมของเดวิดมอยครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำสถิติไร้พ่ายในเกมเยือนบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 4-1 เราไปชม 11 ตัวผู้เล่นของเวสต์แฮมในเกมนี้ครับเกมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ 11 ตัวผู้เล่นของเวสต์แฮมประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูโทมัสฟานเบียสกี้ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆครับเบนจามินจอห์นสันเคิร์สซูมาออกบอนนาแอรอนเคสเวลโทมัสชูเซกดีแคนไรส์จาร์ลอตโบเวนซาอิดเบนรามาปาโบฟอร์นันและมิคาเอลอันโตนิโอ แล้วมาดูจังหวะแรกของเวสต์แฮมครับดีแคนไรส์จ่ายให้เบนจอห์นสันเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษตัดออกซ้ายแล้วก็กดด้วยซ้ายครับโอ้โหเรียบร้อยครับเวสต์แฮมขึ้นนำ1-0อะไรมันจะขนาดนั้นครับดูครับ โอ้โห โยกออกซ้ายแล้วก็กดด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบโคนเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ แล้ววิลล่าได้ทำเกมบุกมาบ้างครับบอลอยู่ที่บูเอนเดีย บางบอลแล้วก็กระชากเข้าเขตโทษแล้วก็ผ่านเข้ากลางแล้วก็วัตกินซัดเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหตามตีเสมอทันควันครับ1-1ครับแอสตันวิลล่าตามตีเสมอครับดูภาพช้าครับนี่ครับผ่านเข้าที่จุดนัดพบแล้วก็แปเข้าไปง่ายๆครับ แล้วเวสต์แฮมยังบุกอย่างต่อเนื่องครับบอลอยู่ที่ดีแคนไลท์แล้วก็กดด้วยขวาครับเอาเข้าไปเลยครับ เวสต์แฮมขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1บอลมาจากเบนราม่านะครับ แล้วก็จ่ายให้ดีแคนไลท์กดระยะไกลเรียบร้อยเลยครับโอ้โหงดงามจริงๆครับลูกนี้หักข้อเข้าไปที่เสาเดิมเลยครับ กลับมาว่าต่อครึ่งหลังครับเวสต์แฮมทำเกมบุกเอ้ายังไงครับเนี่ยคอนซ่าไปทำฟาวล์ โอ้โหผู้ตัดสินว่ายังไงครับลูกนี้ผู้ตัดสินเรียกมาครับแล้วก็แจกใบเหลืองให้ครับ โอ้โหลูกนี้ศอกเต็มๆครับดูภาพช้าแต่ว่าผู้ตัดสินไปดู VAR ครับน่าจะมีการกลับคำตัดสินนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบแดงนะครับ โอ้โห แอสตันวิลล่าเหลือผู้เล่น10คนครับ แล้วเวสต์แฮมยังทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องครับบอลสาดยาวขึ้นมาอันโตนิโอมงชงมาให้จาร์ลอดโบเว่นครับใส่เกียร์หมาเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษแล้วเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วกดด้วยขวาติดเซฟครับเอาแต่ว่าบอลนั้นมันยิงซ้ำเข้าไปครับ เวสต์แฮมนำห่าง3-1ครับลูกนี้ติดเซฟจังหวะแรกแล้วก็ฟอร์นันมาตามซ้ำเข้าไปครับ แล้วเวสต์แฮมไม่สนใจครับบุกมาต่อครับอันโตนิโอจ่ายให้ลาซินี่ลาซินี่จ่ายต่อให้จาร์ลอตโบเว่นครับเรียบร้อยครับโล่งๆแบบนี้ไม่พลาดครับจาร์ลอตโบเว่นยิงปิดท้ายให้เวสต์แฮมบุกมาชนะ4-1ครับเอาจนได้ครับสำหรับจาร์ลอตโบเว่น แล้วก็เวสต์แฮมรักษาสถิติเกมเยือนยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ โอ้ต้องยอมจริงๆครับช่วงนี้ แล้วมาดูเกมที่แคโรโรสครับ นอริชซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับ จังหวะนี้เป็นนอริชซิตี้ที่ได้ทักทายก่อนครับจากลูกเตะมุมมาแล้วก็วอลเล่เข้าไปแต่บอลหลุดกรอบออกไปครับแล้วมาดูจังหวะนี้ของลีดยูไนเต็ดครับลาฟินยาหลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ชากหลบเอาล็อกอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็กดด้วยซ้ายครับเอาเรียบร้อยครับลีดยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0จนได้ครับ โอ้โหหลังจากที่นอริชบุกอยู่ฝ่ายเดียวตั้งนานครับแต่ว่ากลายเป็นลีดยูไนเต็ดที่มาได้ประตูขึ้นนำครับจากลาฟินยาลูกนี้ครับ แล้วมาดูจังหวะเตะมุมของนอริชซิตี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหตามตีเสมอ1-1โอ้ทันควันจริงๆครับห่างกันเพียงแค่2นาที โอโบมาบีเดเล่ครับโขกตีเสมอให้นอริชซิตี้ตามตีเสมอ1-1ครับ แล้วมาดูจังหวะของลีดยูไนเต็ดครับลูกนี้บอลอยู่ที่โรดิโก้แล้วก็ซัดเอาเรียบร้อยครับโอ้โหซัดไกลเข้าไปครับจากโรดิโก้ครับอะไรกันครับเนี่ยห่างกันเพียง2นาที6นาทียิงกัน3ลูกครับโอ้โหคู่นี้ โอ้บอลอยู่ที่คันวีฟิลิปครับจ่ายให้โรดิโก้ครับแล้วก็ตั้งป้อมกดด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าประตูไปครับจบเกมครับลีดชนะไป2-1ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ TrueID